สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะมากันอีกรอบหนึ่งนะฮะ Victor Wanyama นะครับผมวันนี้ผมอยู่กับคุณเอนซัตนะฮะ
เอ้ยจุง EP 2จุง EP 2
ชื่อคลิปจุ้งเลยจุ้งเลยเนี่ย
เออ
6 บวก 5แม่งยังแตก
คลิปที่แล้วจุงอะดาวิสิบาจุงไปแล้วลอยนะฮะ
อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งครับมา ราคาแค่ล้านล้านล้านเดียวนี่ครับล้านเดียวเท่านั้น
จุงแน่มึง กูว่า จุงแม่กูว่า
ไม่ใช้สูตรอะไรครับกดเลยครับ
จุง
Victor Wanyama นะฮะ
จุง จุง
บวก 6
จุง
เชี่ยหน้ามืด
ไอ้จุงอีกแล้
โอ้
ว
จุงทุกตัวเลยอ่ะเหลือตังเหลือ
จุงอีกแล้ว
ดู ตังผมฮะ1,500ครับ 1,500ครับนัสรีกำลังนัสรีรอการตีบวกอยู่
มึงบ้าป่ะครับ
ผมเป็นคนชอบเก็บตัว06ไว้ครับ
เก็บใช่ไหมใครให้เก็บ
อ่ะตังเหลือ11
คุณ
ครับ
รอเหอะครับผมว่า
ไม่ผมมีวิธีครับจริงๆผมมีอันนี้อยู่ครับ
มึงบ้าป่ะแค่มึงเปิดได้โดกูว่าอย่างเงี้ย
ไม่ผมไม่ได้เปิดได้โด้ไงผมจะเปิดเอาไปแลกครับ
มึงเรื่องได้โดอ่ะ
ได้โด้มันก็ไม่มีทางไง
มันมีนะเว้ย กูว่าใน400ใบเนี้ยต้องมีสักโด
ไม่เปิดถึง400แล้วเพื่อนเปิด100เดียว
เออถ้า100ใบเนี้ยต้องมีเมสซี่โดเบลอะไรเงี้ย
จะมีเหรอวะทีมกูเต็มก่อนแน่ก่อนจะถึงวันน่ะ
เออไม่ให้แบบเหลือตัวเดียวจะได้เบลทีมเต็มอะไรเงี้ย
เฮ้ยอ๋อตกใจ นึกว่าอยู่บาเซ ดูยังเป็นหน้าการ์ตูนอยู่เลยวะ อ่ะ20ก็พอแล้ว มา งานนี้ต้องเปิด
แลกเปลี่ยน
70ครับ
เออเปิด70ดิค่อยลุ้นนะเปิดแม่งให้หมด
เปิดเหลือใบหนึ่งแล้วกัน มาบราโว
ไม่ต้องเปิดให้หมดเลยเชื่อเขาดิ
โจนัสบลาบลาบลา ลามอส
เชื่อจิโอ
โรดิโก
ลอง นะลอยไปละ
มา
ได้เทพเจ้าด้วย
Jesus Christ
Jesus Christ
อ้าวนี่มี40,000เริ่มขึ้นเอาตก
หำชิกหำชิก เฮตัน
ใบ สุดท้ายครับ ฮึบ
เบลมา
เป็น <gasps> อเล็ก
เล็ก
ดูปากดูปาก
บอกว่าเป็นไงล่ะมึงได้กู
โอ้ นี่ ลิก้าครับ21ใบ
เออ
ฮึบ
โอ้โห
บาเซ่ครับโรเบโต
นั่นมันยาโอยนี่ป่ะ
อ้าวนักเตะเต็ม
ยาโอย
ใช่ที่ไหนล่ะ
เอาไปแลกไป
ไปแรกครับ
ยาโอย
หนึ่งสอง
อ้าวตะวันฟรี
6,000
เก่งจัง
มีตังค์แล้วมีตังค์แล้ว
แล้วมันซื้อมาบวกได้ไหม
หนึ่งสองสามแม่งไม่ให้ตังค์เลย
ลองต่ออีกครั้ง
ไม่ต่อแล้วตังค์ไม่ค่อยมีอยู่ มา สัก 20,000 นะมา 20,000 ฮึบ โนตัง ฮึบ400โอ้ my god ต่อแล้วกัน
ไม่เอาเอา
อันไหน
ลาลิกา
กูไม่มีตังค์ <laughs> ไม่เพียงพออันนี้แล้วกัน
เพื่ออะไรอะแลกกันล่าง
ฮึบ อ๋อได้คืนมานะฮะ
กำไร400
เฮ้ยหลักหมื่นนี่ควรจะแลกไหมไม่ควรเนาะ
แลกดิ
เอาแลกเหรอ
หลักหมื่นอะเผื่อได้ตัวดีๆ
เผื่อด้วยนะ คิดไว้อย่างเดียวว่ามันจะมีฮะ
ก็มันไม่มีไงกูเลยเผื่อให้มึง
ฮึบเป็น900ฮึบ 1,400 ฮึบไม่มี 1,400 ไป
กูเลยให้เพื่อเป็นสมิสิริเอ้ยสลิมสลิมอาจจะสิริมงคล
สิริ นี่09ท็อป300ไม่ได้ครับต้องเป็น
ได้ตัวดีกูให้ตบ ไม่ใช่แม่งได้ตอเลสนะเว้ย
ฮึบ ต่อเลสซัวเรส
โอ้ยตัวเลสผิดปีละมึง
เออ แก่มากเลยเพื่อน
ผิดปีละเพื่อน
ทำไมตังค์เหลือ 8,000 วะ มี 8,000 อยู่แล้วนี่วะ คือยังซื้อไม่ได้ ซัวเรสเลยขาย นาชรีเท่าไหร่ครับนาชรี 40,000 รู้สึกอับจนเลยครับ
คุณไม่รอ EP หน้าเหรอครับ
โอเคครับโอเคสำหรับ part นี้นะฮะเจ๊งอีกแล้วบวกอะไรแม่งก็แตก โอเคบ๊ายบายนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
<laughs>